ลิซ่าลุคนักธุรกิจสาวท่านหนึ่ง ปาร์ตี้วันเกิด NaomixBoss สนับสนุนหลักคือ celine ชุดอย่างเทพ มีหน้าม้าเปิดข้าง สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ คลิปนี้แอดพาทุกคนมาอัปเดตข่าวความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับน้องลิซ่ากันสักนิดนึงค่ะ เรียกได้ว่าช่วงนี้นะคะ ทางแบรนด์หรูหราระดับโลกไม่ปล่อยให้แฟนๆได้พักกันเลยละค่ะ เพราะน้องลิซ่าได้บินต่อที่ปารีสประเทศฝรั่งเศสค่ะหลังจากสมาชิก BLACKPINK ได้จบคอน BLACKPINK ที่มาเก๊าสองวันนะคะ น้องลิซ่าก็คือไม่พักบินต่อออกงานเลยละค่ะ ก็มีแววๆออกข่าวนะคะ ว่าทางแบรนด์ celine หรูหรานี้ และน้องลิซ่าที่ในฐานะ จี บี เอ ค่ะ ก็อาจจะมีงานเกิดขึ้นนะคะ ที่เมืองนิสประเทศฝรั่งเศส ก็เพื่อเข้าร่วมงาน วี ไอ พี ของ celine นั่นเองละค่ะ แต่ล่าสุดเจอน้องลิซ่าก่อนแล้วนะคะ ผลปรากฏว่าเจอตัวน้องลิซ่านะคะ ได้ออกมาปาร์ตี้วันเกิดค่ะ ได้เจอทั้งเซเลบคนดังนะคะ น้องได้เข้าร่วมงานวันเกิดของเนโอมิแคมเบลนะคะ X Boss Naomi ซึ่งก็เป็นนักธุรกิจเซเลบคนดังมากมายค่ะ เป็นนางแบบชาวอังกฤษที่เมืองคานเมื่อคืนนี้นะคะ ลุคนี้มีสูทค่ะ ลุคนักธุรกิจสาว ผมไม่มีหน้าม้านะคะ เป็นผมแบบปัดข้าง ผมก็ทำแบบร้อนๆนะคะ ซึ่งลุคนี้ให้อารมณ์ดูมีความเป็นผู้ใหญ่ใส่สูทนักธุรกิจสาวสวย ซึ่งก็เรียบหรูดูแพงเป็นอย่างมาก ซึ่งก็สนับสนุนหลักโดย celine เซใจนะคะ สุดลายวิบวับ celine สองพันยี่สิบสาม Collection Winter ค่ะ ก็ลุคสูทนะคะ ดีกรีนักธุรกิจ ซึ่งคลิปนี้ค่ะ บรรยากาศภายในงานเลี้ยงปาร์ตี้วันเกิดนะคะ ก็ดูคลึกครื้นดูสนุกสนานปาร์ตี้ริมสระน้ำค่ะ ทั้งนี้น้องลิซ่ายังได้มาลงสตอรี่นะคะว่า คืนนี้รอไม่ไหวแล้วค่ะ พร้อมกับแท็กให้ ไอ จี ของทาง celine นะคะ ก็มีได้ของขวัญวันเกิดจาก celine ค่ะ มีดอกไม้ช่อโตและน้ำหอมอีกด้วยละค่ะ แฟนๆต่างก็ออกมาขึ้นแฮชแท็กดังกล่าวนะคะ รอน้องลิซ่า มีรูปเดียวก็สามารถหวีดได้ค่ะ รวมถึงสื่อทั่วโลกต่างก็ลงข่าวนี้ด้วยเช่นกัน ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ